สวัสดีครับ วันนี้ผมมายกรอบปูดำนะครับ วันนี้ อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ วันนี้น้ำ สิบสามค่ำนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้ผมมายกรอบช้ามากเลยนะครับ นี่คือจุดที่ผมอยู่นะครับ วันนี้ผมวางไว้ เจ็ดสิบ ลูกนะครับ แยกออกเป็น สิบ กว่าจุดเลยนะครับ จุดละ สี่ห้า ลูก หกเจ็ด ลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเฉพาะลูกที่ได้ปูนะครับ ลูกที่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่เพื่อไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับ ไปดูกันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวกี่กิโลนะครับ ลูกเลขวันนี้รอบเปิดนะครับ ลูกที่สองก็รอบขาดนะครับ ยกมาจะสิบลูกแล้วนะครับ รอบขาดไปหกเจ็ดลูก หนึ่งตัวครับ ตัวแรกของวันนี้ ได้หนึ่งตัวนะครับ ได้สองตัวนะครับ ได้ตัวสวยตัวแล้วก็ตัวเล็ก หนึ่งตัวนะครับ ปูสองขีด ได้ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ ได้ปูเล็กหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ ได้ปูสองขีดนะครับ ลูกนี้รอบขาดปูออกนะครับ รูเบอเริ่มเลย ลูกนี้โดนเล่นถุงเหยื่อหายนะครับ ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ ไม่รู้โดนอะไรเล่นรอบนะครับสิบกว่าลูก น่าจะเป็นหมานะครับ ถุงเหยื่อหายหมด เพิ่งได้สิบสองตัวอยู่นะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ปูเลยอีกเหมือนเดิมนะครับ ได้ตัวเล็กนะครับหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวครับ ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ ได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวสองขีด ขาดรูเบลลุ่ม ตัวเล็กหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับ ตัวเล็ก ตัวใหญ่นะครับ ได้ตัวใหญ่นะครับ ขาดรูเบอร์เริ่ม ได้หนึ่งตัวนะครับปูสองขีด รอบขาดรูเบอร์เริ่มครับ ได้ตัวใหญ่นะครับลูกนี้ นี่เป็นลูกสุดท้ายของวันนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ยกรอบครบทุกลูกแล้วนะครับ วันนี้ได้น้อยมากเลยนะครับ วันนี้ได้ประมาณยี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองตัวนะครับ วันนี้โดน น่าจะเป็นหมานะครับโดนเล่นสิบกว่าลูกนะครับแล้วก็รอบขาดเยอะนะครับ รอบขาดน่าจะยี่สิบนะครับ รวมกันก็ประมาณสามสิบกว่าลูกแล้วนะครับโดนเล่นกับรอบขาด ได้ก็ได้เป็นตัวเล็กมากครับวันนี้ ตัวใหญ่ได้ไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ผมมัดปูเสร็จนะครับไปดูภาพรวมกันนะครับว่าได้ปูอะไรบ้างและก็น้ำหนักกี่กิโลนะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับนี่คือปูเล็กนะครับ ได้ปูเล็กมากนะครับวันนี้ ปูสองขีดได้สี่ตัวนะครับ นี่คือปูใหญ่นะครับ ไม่ทันได้ถ่ายนะครับส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับเมื่อกี้กิโลครึ่งนะครับเหลืออยู่หนึ่งตัวครับ มาดูน้ำหนักรวมนะครับ สามกิโลครึ่งนะครับ บวกปูที่เพิ่งขายไปเป็นปูใหญ่นะครับ หนึ่งกิโลครึ่งกลายเป็น ห้ากิโลนะครับทั้งหมด